ค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้มาพบพ้อกับยายสิทแปดหลอดและก็ยายานะคะ วันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับน้องยูกิค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งในช่อง TikTok เนาะเมื่อหลายวันก่อนก็ในในช่องของหมอลำอินเตอร์
ค่ะ
หมอลำอินเตอร์นะคะ แฟนคลับยูกิ
ค่ะ
ก็ได้มีการโพสต์คลิปเนาะแล้วก็มีการโพสต์คลิปแล้วก็ได้แปะคอมเมนต์บอกว่า แปะแปะคอมเมนต์บอกว่าไม่ดัง ไม่ดังเลยพยายามทำเหมือนนักร้องบางคน
อืม
อืม แต่ไม่ดัง
อา
วางสันได้ว่า ไม่ดังว่าน้องยูกิเนี่ย มันมีคลิปที่น้องยูกิร้องเพลงดอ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 งเออว่า
ดอง ๆ ๆค่ะ
ไม่ดังแต่พยายามทำเหมือนนักร้องบางคน แต่ก็ไม่ดังว่าสั้นคุณแม่ขา
ค่ะ ค่ะ
ว่ายังไงคะนี้ อืม
นี่ล่ะพี่น้อง ยายาพูดถึงคนเนาะ ถ้าบ่มัก
ค่ะ
ถ้าบ่มักแล้วก็หาเรื่องมา มาว่าคือเก่าหั้นล่ะยายา
ค่ะ
แต่พูดถึงแล้วนะ
อืม
อย่าสะเอิ้นว่าเป็นการเลียนแบบ เขาเอิ้นว่าศิลปะของแต่ละคน
ค่ะ
ลวดลายของแต่ละคน ศิลป์ในตัวของแต่ละคนออกมาค่ะ ไปตามสเต็ปตามเพลงนั้น
ค่ะ
ก็
อืม
เอาออกมาเป็นประเด็นว่าไปเฮ็ดล้อเลียนแบบ
อืม
อืม มัน มันบ่แม่นดอกยายาแบบ
เหมือนประมาณว่า คือไปคอมเมนต์ในช่องของของแฟนแฟเอ่อหมอลำอินเตอร์แฟนคลับยูกิ
ค่ะ
แล้วเพิ่นก็เลยแคปคอมเมนต์นี้ขึ้นมา แล้วก็ในกลุ่ม ในกลุ่มก็คือได้พูดกันถึงเมื่อประเมื่อวานเนาะได้พูดกัน ได้ได้ได้เหมือนว่าคอมเมนต์กันเนาะ
ค่ะ
ก็คือมีคนน่ะเข้ามาให้กำลังใจน้องยูกิน่ะเยอะ เพราะว่านี่เป็นนี่เป็นกลุ่มของเหมือนแบบเหมือนแบบเป็นเป็นกลุ่มบ้านฮักน้องยูกิอะไรเงี้ยค่ะคุณแม่ขาเป็นกลุ่มแฟนคลับของน้องยูกิ
ค่ะ
คือเป็นกลุ่มของเราเลยแหละเป็นด้อมน้องยูกิว่างซันเถาะเป็นด้อมน้องยูกิคือทุกคนก็บอกว่าจากวันนั้นถึงวันนี้น้องเก่งขึ้นมากจ้าอ่าอันนี้เป็นหนึ่งคอมเมนต์นะอ่า
ค่ะ ใช่ค่ะแม่น แม่นพัฒนาขึ้นหลายอีหลีค่ะ
อ่ะเราเรามาค่อยๆดูทีละคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ ดังไม่ดังวัดจากอะไรเหรอคะ อืมน้องเก่งมีความสามารถ
อืม
หาเลี้ยงครอบครัวก็ดีที่สุดแล้วนี่
ใช่ค่ะ นี่ผู้ผู้ที่เขาเอิ้นว่า
นี่อีกหนึ่งคอมเมนต์
ส่งเสริมแล้วก็ให้กำลังใจศิลปินมันต้องแบบนี้อา
ค่ะ อ่ะ มาอีกหนึ่งคอมเมนต์ น้องเพิ่งอายุแค่นี้เองนะคะ ทำได้ขนาดนี้คือที่สุดแล้ว ที่สุดมากๆ นี่อีกหนึ่งคอมเมนต์
ค่ะ ค่ะ
อืม
จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง แต่เราอ่านมานี่มีแต่คอมเมนต์ดีดีตั้งหลายเดะค่ะ แต่ว่ามีแค่คำคอมเมนต์เดียวค่ะพี่น้องที่
แน่นอนค่ะ อ่า
ที่แบบออกมาบ่คือหมู่เนาะ เอิ้นว่าบ่คือหมู่
ค่ะ อ่ะ อีกหนึ่งคอมเมนต์ละกันไผบ่มักกับไปไกลๆข่อยมักสู่เขาเตายู่นี่อืม
จ้า เนี่ยจั่งซี้ ผู้มักคือเราเนาะยายา
แมน น้องเก่งมากครับ ความสามารถล้วนๆอ่า
แม่นค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราวิเคราะห์ไปที่ละคอมเมนต์ก่อนนะครับพี่น้องค่ะเราจะมาบอกกันต่อ นี่ น้องอันเพิ่งอายุแค่นี้เองนะคะทำได้ทำได้ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วค่ะ อืมนี่
ค่ะ
ดังบ่ดังก็ก็ได้เป็นฮอดนางเอกละครหลังข่าวนะคะ นี่ เป็นจั่งใดเออ
ที่สุดแล้วค่ะสำหรับยูกิเนาะ ในสายตาเราค่ะ เด็กน้อยอายุส่ำนี้มาได้ไกลขนาดนี้ถือว่าสุดยอดค่ะพี่น้อง
ค่ะมา
ถือว่าดังสุดแล้ว
ค่ะ มาอีกอันหนึ่งคอมเมนต์ค่ะ
อืม
จะว่าน้องเลียนแบบยายเหรอ
อา
เปล่านะเออ ยายนั่นแหละสอนน้องจากใจคนรักทั้งคู่
ว่าซั้น นี่
อ่า
เอ ตบมือค่ะ
อันนี้ก็หมายถึงว่าคนที่มาโพสต์นี่ว่าแบบ เอ๊ะ น้องยูกิเลียนแบบพี่ลำไยหรือเปล่า
แต่เปล่าเลยค่ะ
อะไรอย่างนี้
ที่ไหนได้พี่เป็นคนสอนน้องประมาณนี้เออ
อืม นี่เออ
นี่เขาเอิ้นว่าคนมองโลกสวย
นี่
อืม
คือแบบว่า เออ เรา เราแบบเราเห็นด้วยกับคอมเมนต์นี้นะเออ
เออตามที่เราเบิ่งมาก็แม่นความจริงเนาะยายาเห็นไหมเวลาพี่น้องเขาออกงานนำกันน่ะ
ค่ะ
อืมเขามักเต้นนำกัน
ค่ะ อ้าว มาอีกสักสองคอมเมนต์ก็แล้วกัน เราถึงเราถึงจะมาพูดถึงกันต่อ
ค่ะ ค่ะ
แซะ แซะเก่งขนาดนี้ ไปหาแซะสร้างหมาเนาสกินซะสาววะซาน
<laughs> เออ
เออ
อืม
เรื่องของเขาชอบเดือดร้อนเพราะมีปมด้อย นี่ อันนี้ อันนี้หนึ่งคอมเมนต์นะคะพี่น้องคะ
อืม
อันนี้ยายาก็ได้ว่า ยายาอ่านเองหรือคิดเองนะคะ เป็นคอมเมนต์ที่เข้ามาจาก
ค่ะ
มาจาก เอ่อ ใน ใน TikTok ของทางแฟนคลับของทางน้องยูกิเนาะ
ค่ะ
เวลาประสบการณ์จะทำให้น้องโตขึ้นในการทำงาน
ค่ะ
น้องอายุเท่านี้ทำ ทำ น้องอายุเท่านี้ทำได้ขนาดนี้ คือเก่งมากๆ เอ็นดูน้องค่ะนี
ค่ะ
่
นี่ค่ะพี่น้องคะ
นี่เป็นอีกหนึ่งคอมเมนต์ อืม
ค่ะ เราสิมาวิเคราะห์ยายา พูดถึงความคน
ค่ะ
พูดถึงมนุษย์ พูดถึงคนค่ะพี่น้องคะ คนที่มักก็มองโลกแบบนี้ล่ะ แบบ สี่ ห้า หก คอมเมนต์ที่เราอ่านมา เขาก็จะให้กำลังใจเด้อค่ะ
ค่ะ
ทุกคนทุกคอมเมนต์เขาจะให้กำลังใจมองโลกสวย
อือฮึ
น้องเก่ง น้องทำได้แค่นี้ก็ดีแล้ว เด็กอายุแค่นี้ทำมาได้แค่นี้ก็ดีแล้ว
ค่ะ
ค่ะ จะมาทำเลียนแบบพี่ใยได้ยังไง พี่ใยนั่นแหละเป็นคนสอนน้องจั่งซี้
อืม
อืม มันก็ฟังแล้วก็ดูดีอะ
ค่ะ ส่วนญาญ่านะคะ กลับ กลับไปมองว่าคอมเมนต์นั้นเนาะ คอมเมนต์นั้น คอมเมนต์บอกว่า เอ่อ เลียน เลียนแบบ พยายามจะเลียนแบบ
ค่ะ
พยายามจะเลียนแบบศิลปินอีกคน
ค่ะ
แต่ไม่ดัง
อา
อ่า พยายามจะเลียนแบบศิลปินดัง แต่ตัวเองน่ะไม่ดัง
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้คอมเมนต์นี้ญาญ่าขอ ขอย้อนกลับไปว่า แล้วความดัง ดังน่ะคืออะไร ดังที่สุดวัดจากตรงไหน
อา ใช่ค่ะ
คำว่าดังแล้วน่ะวัดจากตรงไหน
ค่ะ
วัดจากฐานแฟนคลับเหรอ วัดจากการมีงานหรือเปล่า วัดจาก วัดจากยอดวิวในเพลงเหรอ วัด หรือวัดจากอะไร
อา
วัดจากทรัพย์สิน หรือว่าวัดจากอะไร
ค่ะ จั่งสิเอิ้นว่าดัง
เนี่ย อ่าถึงจะเรียกว่าดัง คนรู้จักทั่วประเทศเหรอ
อา
ถึงจะเรียกว่าดัง
อืม
อะไรแบบนี้ อัน อันไหนคือถึงเรียกว่าดัง
อา เอาเอาตรงไหนมาวัด
อืม ใช่ เอาตรงไหนมาวัด
อาค่ะ
จริง ๆ แล้วการเป็นศิลปินนี่ ไม่ว่าจะดังหรือไม่ดัง หรือจะมีการออกซิงเกิลเยอะ เยอะหรือไม่เยอะ อันนี้คิดว่าไม่น่าจะเกี่ยว
ค่ะ
การที่ การที่คนคนหนึ่งรักแล้วก็หลงใหลในอาชีพอาชีพหนึ่ง อย่างเช่นอาชีพเป็นศิลปินนักร้องเป็นหมอลำเนี่ย มันเป็นศาสตร์และศิลป์อย่างหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นอกจากคนที่มีใจรักจริง ๆ มีใจรักจริง ๆ ในที่จะสืบสาน เขาเรียกว่าถ้าเป็นหมอลำ น้องยูกิก็เป็นหมอลำเนาะ
แม่นค่ะ
ที่จะสืบสานตรงนี้คือเขาเรียกว่าวัฒนธรรม ศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้าน หรือของโบราณโบราณจากพ่อแม่ปู่ย่าตายายเรา อันนี้เขา เขา เขา เขายินดีที่จะเรียนรู้แล้วก็อยากจะสืบทอด
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นศาสตร์และศิลป์ที่เขาอยากจะดำรงให้ ให้ดำรงอยู่ต่อไปนะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
อันนี้น้องเขาตั้งใจที่จะศึกษาแล้วก็เรียนรู้ อันนี้ควรจะชื่นชมน้องเขาในลักษณะนี้มากกว่า
ใช่ค่ะ
ว่าน้องเขาเนี่ยยินดีที่จะ ยินดีที่จะสืบทอด สืบทอดมรดกของอีสานเราเนี่ย
ค่ะ
ให้ดำรงอยู่ต่อไป แต่น้องเอามาแตกแขนงในการเป็นศิลปินเดี่ยว ในการมาเป็นนักร้อง
ค่ะ
Indie แต่น้องก็ยังคงอยู่ความเป็นหมอลำอยู่
แม่นค่ะ
กลิ่นอายยังเป็นหมอลำอยู่น้องยังมีรำ
ค่ะ
น้องยังมี เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะแม่ ไหว้อ้อยอครู
อา
ก็ยังมีกลอนหลอกกลอนลำ เวลาน้องจะขึ้นลง ขึ้นนู่นนี่นั่น
แม่นค่ะ
น้องยังมีอยู่ น้องยังรักษาตรงนี้ไว้อยู่เออ
ค่ะ ยังรักษา อ่า ขนบธรรมเนียมประเพณี
แม่น
ยังขัด อ่า รักษาความดีงามของหมอร้องหมอลำไว้ เพราะว่าน้อง
แม
น้องยูกิของเราเพิ่นเติบโตขึ้นมากับหมอลำ
่น
เพิ่นมีชื่อเสียงมากับหมอลำ
นี่
แล้วเพิ่นก็บ่เคยคิดว่าสิถิ้ม
แม่น
หหมอลำ
แม่น
อืมคำว่าหมอลำค่ะ
แม่น เพลง เพลงทุกเพลง ซิงเกิลแต่ละซิงเกิลที่น้องยูกิออกมา ก็ยังคงความมี คงความ ขอ ขออภัยค่ะ คงความเป็นหมอลำอยู่ มีกลิ่นอายของหมอลำอยู่คุณแม่ขาอืม
แม่นค่ะ ยังมีเต้ยยังมีเดิดอยู่เนาะ
ยังมีเต้ยมีลำอยู่
อา
มีช่วงเต้ยช่วงลำแหน่เออ
ค่ะ
นี่
มีหลากหลายรสชาติ
นี่ นั่นแหละคุณแม่ขา
อืม
นี่เขาถึงบอกว่าความเป็นศิลปิน ความเป็นศิลปินเขาไม่เอาตรง ตรง เขา เขาไม่เอาคำว่าค่าของ ค่าของความเป็นศิลปินน่ะมาวัดว่าดังหรือไม่ดังหรอกแม่
ค่ะ แม่นค่ะ
อืมศิลปินด้วยกันนะ ถ้าเราพูดถึงเนาะ
ค่ะ
เขา เขาจะบอกว่า เออ คุณก็เป็นศิลปิน เราก็เป็นศิลปิน เพราะฉะนั้นเรา เรา เราร่วมทางเดินเดียวกันน่ะ เราเดินด้วยกันน่ะแม่ มัน เราไปด้วยกัน
ค่ะ
ทัศนคติเราไปทางเดียวกัน เราไปด้วยกันได้อืมเขาจะไม่ด้อยค่ากันนะ
ค่ะ พูด ค่ะพูดถึง
อืม
อ่า ใน ในวงของศิลปินหมอร้องหมอลำนี่ เขาเจ้า เขาเจ้ารักแพงกันเดะเหมือนเป็นครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งเดะค่ะพี่น้อง
ค่ะแม่ แม่น
ค่ะ ที่มา อ่า ทำให้ อ่า แตกแขนงแตกแยกออกไปเนี่ย ก็คือ เอฟ ซี ที่ นี่แหละ คอมเมนต์นี่สำคัญเดะยะ
แม่น
คอมเมนต์นี่สำคัญมากค่ะพี่น้อง
จริง ๆ แล้วศิลปินนักร้องนี่เขาเอิ้นว่าเพื่อนร่วมอุดม อุดมการณ์เดียวกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วมันไปในทิศทางเดียวกัน เขามีแต่ผลักแต่ดันกันนะ ส่งเสริมซึ่งกันและกัน
แม่นค่ะ
เพราะว่า
ค่ะ
เราอยู่ใน เขาเรียกว่าเราอยู่อุดมการณ์เดียวกันน่ะ มันคิด มันคิดเหมือนกัน
ค่ะ
อา เราต้องผลักดัน ต พวกเราเนี่ยไปให้ถึงสู่เป้าหมายให้ได้จั่งซี้นะ
ค่ะมีหยังก็แลกเปลี่ยนกันค่ะพี่น้องส
เขาบ่มีบอก เขาบ่มีดอกว่า
อืม
โอ๊ย เธอบ่ดังเลยเออบ่มีบ่มีบ่มี
อืมเขามีแต่ให้กำลังใจ
บ่มี มีแต่ช่วยกัน
ค่ะ
มีแต่ผลักดันกันทั้งนั้นอืม
ค่ะ
จริง ๆ เนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
นี่แหละ อืม นี่แหละค่ะพี่น้องคะ เป็นเรื่องราวที่เรานำมาเสนอ ถ้าพี่น้องเห็นด้วยว่า จริง ๆ แล้ว อ่า ที่เข้ามาคอมเมนต์เนาะว่าดังหรือไม่ดังน่ะ
ค่ะ
น้องยูกิไปเลียนแบบหรือเปล่าเนี่ย ช่วยคอมเมนต์เข้ามาหน่อยค่ะว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย แต่เราสองคนน่ะว่าน้องยูกิน่ะ ทั้งเป็นศิลปินตัวอย่างที่ดีแล้วก็ดังในระดับหนึ่งเลยแหละ
ใช่ค่ะ
คือเรียกว่า
สุด ๆ อะ
คือแบบท็อปอยู่แถวหน้าของเมืองไทยเลยก็ว่าได้
เออ
ใคร ๆก็รู้จักยูกิ
แม่นค่ะ
เพ็ญผกา ไหทองคำ ใครๆ
แม่นค่ะ
ก็รู้จักอืม
ค่ะ
นั่นแหละค่ะพี่น้องคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราสองคนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ